ถึงอ้ายสิบ่ได้ดีปานใด แต่ว่าอ้ายบ่เคยฮักไผปานนี้ชีวิตบ่แม่นละครบ่ได้มีบทให้ซ้อม
English.
ไทย
ลาวอีสาน
I'm not in the mood to do anything today.
วันนี้ไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลย
มื้อนี้บ่มีอารมณ์เฮ็ดหยัง
You made me miss you so much.
คุณทำให้ผมคิดถึงคุณ
เจ้าเฮ็ดให้ข้อยคิดฮอดเจ้าหลาย
What are you doing right now?
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ยามนี้
Don't overthink it. You'll get a headache.
อย่าคิดมากเดี๋ยวปวดหัว
อย่าสิคิดหลายมันสิปวดหัวซื่อๆ
You're super hardworking.
คุณนี่ขยันมากเลยอะ
คือสิมาขยันโพดโพแท้ ห่วย
I'm not broke. My money hasn't come in yet.
ใช่ป่ะ
I'm broke actually. <laughs>
ไม่ได้จนหรอกแค่เงินยังไม่เข้า
ข่อยบ่ได้ถังแตกเงินมันยังบ่เข้าบัญชีซื่อๆ
แม่นบ่วะ Hurry up, I miss you.
รีบมานะคิดถึงมากเลย
ฟ้าวแหน่ข่อยคิดฮอด
What? I might not be perfect, but I've never loved anyone this much.
ผมอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ไม่เคยรักใครเท่านี้เลย
ถึงอ้ายสิบ่ได้ดีปานใด แต่ว่าอ้ายบ่เคยฮักไผปานนี้
Life isn't a drama. There's no script to rehearse.
ชีวิตไม่ใช่ละครมันไม่มีบทให้ซ้อม
ชีวิตบ่แม่นละครบ่ได้มีบทให้ซ้อม
Just be patient. Rome wasn't built in a day.
ใจเย็นๆไม่ได้สร้างกรุงโรมภายในวันเดียว
ใจห่มๆก่อนกรุงโรมบ่ได้สร้างเสร็จมื้อเดียวเด้